สวัสดีครับกับผมรองศาสตราจารย์ฉลองชัยแบบประเสริฐจากภาควิชาพืชสวนคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในบทปฏิบัติการหลักการพืชสวนเราจะมีเรื่องของการปลูก การขยายพันธุ์ไม้ผลการปฏิบัติดูแลรักษาไม้ผลเช่นการตัดแต่งกิ่งการให้ปุ๋ยการป้องกันโรคและแมลง และการป้องกันกำจัดวัชพืช นักเรียนทั้งหลาย ดูรายการก็ขอให้ตั้งใจเพื่อการฝึกปฏิบัติ เพื่อความสำเร็จของท่านในการเรียนและการอาชีพในอนาคตครับ
สวัสดีนะคะเด็กๆทุกคนนะคะวันนี้ก็จะมาสอนในเรื่องของการขยายพันธุ์นะคะการขยายพันธุ์เนี่ยการขยายเป็นพืชเป็นปัจจัยหลักเลยนะคะของนัก เกี่ยวกับงานทางด้านเกษตรนะคะเพราะว่าถือว่าถ้าเราขยายพันธุ์เป็นนะคะเราสามารถที่จะ ขยายพันธุ์พืชหรือเพิ่มจำนวนพืชได้มากขึ้นนะคะโดยที่ไม่มีการกลายพันธุ์อย่างที่บอกแล้วนะคะว่าการขยายพันธุ์เนี่ยจะได้ต้นพันธุ์ที่ตรงตามพันธุ์แน่นอนนะคะ วิธีการก็ง่ายๆนะคะโดยที่เด็กๆจะต้องดูก่อนนะคะว่า สิ่งแรกที่สำคัญในเรื่องของการขยายพันธุ์เลยก็คือเราต้องเตรียมอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ที่ใช้นะคะตอนนี้ก็คือมีดนะคะมีดขยายพันธุ์เนี่ย ถือว่าเป็นหัวใจหลักของการขยายพันธุ์เลยนะคะ ถ้าเราเตรียมอุปกรณ์ไม่ดีนะคะเวลาที่เราขยายพันธุ์มันจะไม่ติดนะคะหรือนะคะไม่สามารถที่จะ นำต้นไปเพาะปลูกได้นะคะ ขั้นแรกในการเตรียมอุปกรณ์นะคะก็คือ เราจะมีหินนะคะหินหยาบวันนี้เขาเรียกว่าหินหยาบนะคะหรือหินกากเพชรนะคะหินนี้มีหน้าที่อะไรนะคะหนึ่งก็คือมีหน้าที่ทำความสะอาดมีดนะคะ มีดขยายพันธุ์นี้นะคะ บอกไว้ก่อนว่าอย่านำไปใช้อย่างอื่นนอกจากขยายพันธุ์นะคะอย่าเอาไปทำร้ายกันนะอย่าไปแทงกันนะคะก็ตัวนี้มีดขยายพันธุ์ให้ใช้ปาดยอดเท่านั้นนะคะห้ามใช้เอาไปตัดนั่นตัดนี่นะคะ สิ่งที่บอกไว้ก่อนนะมีขยายพันธุ์ ส่วนหินนี้นะคะมีหน้าที่อะไรหนึ่งนะคะทำให้มีดเนี่ยสะอาดสังเกตนะมีดบางอันเนี่ยจะมีสนิมขึ้นนะคะถ้ามีดสกปรกเนี่ยจะทำให้ส่วนของเนื้อเยื่อเจริญนะคะคำว่าเนื้อเยื่อเจริญก็คือส่วนที่ เอาไป ส่วนที่ทำให้พืชนะคะต้นตอแล้วก็ยอดพืชเนี่ยติดกันนะคะนั่นคือส่วนที่ของเป็นส่วนของเนื้อเยื่อเจริญนะคะส่วนของเนื้อเยื่อเจริญถ้ามัน สกปรกนะคะมันจะทำให้ เน่านะคะยอดเน่านะคะไม่ติดนะคะดังนั้นสิ่งแรกที่ต้องใช้คือหินหยาบนะคะ และมีอีกอันนึงก็คือหินละเอียดนะคะหินละเอียดเนี่ยเป็นหินที่ ช่วยในเรื่องของการตั้งคมมีดนะคะมีดขยายพันธุ์ต้องคมจริงๆนะคะคมจนสามารถที่จะ ตัดขนหรือตัดผมขาดนะคะถ้าใครที่รับมีดนะคะแล้วไม่สามารถตัดขนหรือตัดผมขาดเนี่ยแสดงว่ามีดมันยังไม่คมพอนะคะเราต้องรับนะคะวิธีการรับเดี๋ยวจะสอนอีกทีหนึ่งว่ารับยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้อุปกรณ์ก่อนนะคะ ตัวนี้หินละเอียด ส่วนใหญ่นะคะ ผิวจะเรียบนะคะพยายามหาหินที่มีผิวเรียบนะคะถ้าเป็นหินที่มีรอยเว้ารอยโค้งเนี่ยเวลาที่เรารับมีดมันจะทำให้ เรารับไม่คมนะคะ ทั้งสองอุปกรณ์นี้นะคะอันแรกที่ต้องใช้ก็คือหินหยาบก่อนนะคะ สิ่งที่สำคัญอีกอันนึงในการรับมีดนะคะก็เรื่องของ น้ำนะคะเพราะเราต้องหล่อน้ำตลอดเวลานะคะเพื่อ ลดแรงนะคะเสียดสีนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ใช้น้ำนะคะมันจะเกิดแรงเสียดสีนะเกิดความร้อน แล้วจะทำให้มีดของเราเนี่ย เขาเรียกว่าคมล้มนะคะคือถ้าเราสัมผัสแล้วเนี่ย คมจะพับลงนะคะแบบนี้ยิ่งทำให้เราปาดยอดไม่ถนัดหรือปาดยอดไม่ดีนะคะทีนี้ต่อไปเป็นการสาธิตการรับมีดนะคะมีดขยายพันธุ์นี่จะมีลักษณะโค้ง ค่ะสังเกตว่าเขามีลักษณะโค้งเพราะอะไรวิธีการขยายพันธุ์เนี่ย ความโค้งมันเนี่ยจะเข้ามาสู่อุ้มมือเราพอดีนะคะอย่างนี้นะคะแล้วก็จับเนี่ยตัวนี้คือวิธีการจับที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็เอาลงมาอย่างนี้เดี๋ยวจะสอนอีกทีในเรื่องการปาดยอดนะคะ มีดก็เลยจะมีสองด้านนะคะด้านคม กับด้านไม่คมนะคะ ด้านไม่คมคือด้านนี้นะคะ ด้านที่มีการตั้งคมคือด้านนี้นะคะ ทีนี้นะคะถ้าเป็นคนที่ถนัดซ้ายเนี่ยจะกลับกัน นะคะเราต้องตั้งคมใหม่นะคะมีใครถนัดซ้ายไหมคะ ไม่มีเนาะนะคะ วิธีการแรกเลยนะคะ พี่บอกแล้วว่า เราต้อง ใช้น้ำนะคะ เป็นตัว เราต้องเทน้ำจนกว่านะหินจะอิ่มตัวนะคะ หินอิ่มตัวคืออะไรหินอิ่มตัวก็คือหินที่ เห็นไหมน้ำมันจะซึมลงไปนะคะตัวนี้คือมันยังไม่อิ่มตัวนะคะเราต้องเทน้ำหล่อจนกว่ามันจะ ไม่ดูดซับน้ำลงไปนะคะ พวกนี้จะเป็นวิธีการที่ลดความร้อนในการเสียดสีแล้วก็ไม่ทำให้คมของมีดนะคะ เสียนะคะวิธีการนะคะหนึ่งคือถ้าเป็นหินหยาบ นะคะเราจะ จับบริเวณ ปลายมีดนะคะแล้วก็ใช้นิ้วนะคะวางบริเวณมีดนะคะ กด ขึ้นลงขึ้นลงนะคะ ขึ้นลงเรื่อยๆนะคะ สังเกตนะคะอย่าพยายามกดมีดหรือกดปลายมีดนะคะเพราะว่ามันจะทำให้มีดของเราเนี่ย ไปเสียดสีกับหินมากเกินไปนะทำให้ เกิดโคนหรือเกิดเสียงนะคะสังเกต ตัวนี้นะคะ นี่คือแบบนี้ไม่ดีนะคะก็คือมันจะทำให้คมเราเสียวิธีการคือเบาๆขึ้นลงขึ้นลงนะคะ ขัดจนกว่า มีดเราจะเงานะคะสังเกตมีดจะเงา เงานี่เงาจะส่องหน้าเราเห็นนะคะ ยิ่งใครเงามากๆเนี่ยแสดงว่ามีดมันจะ เวลาถ้ามีดเงามากๆเนี่ยมันจะลื่นเวลาเราปาดยอดเนี่ยมันจะดีนะคะมันจะไม่ทำให้ยอดขรุขระนะคะยอดจะเรียบนะคะ ทีนี้พอขัดด้านนี้เสร็จนะคะโดยเฉพาะเน้นบริเวณโคนมีดนะคะเพราะว่าไม่ให้มันมีสนิมนะคะเพราะว่าถ้ามีสนิมจะทำให้ ยอดเราติดเชื้อได้นะคะอันนั้นก็กลับด้านนะคะ ขึ้นลงเหมือนกัน วิธีให้ระมัดระวังนะคะระมัดระวังคืออย่าเอามือไปขวางมีดนะสังเกตว่าถ้าเรามือไปขวางมีดปั๊บเกิดเลือดทันทีนะคะทุกปีนะคะที่มีเด็กมาฝึกงานนะคะต้องมี 1-2 คนโดนมีดบาดแน่ๆนะคะ แต่ทีนี้ คราวนี้ให้พยายามระวังหน่อยนะคะเพราะว่า เวลาที่เรารับมีดเสร็จนี่มีดจะคมจริงคมมากๆนะคะ พอด้านนี้เสร็จก็เอาน้ำนะคะให้ใช้น้ำตลอดนะ ขึ้นลงขึ้นลงนะคะ ขัดจนเงานะคะ พอเงาแล้วเนี่ยแป๊บเดียวใช่ไหมแป๊บเดียวก็เริ่มเงาแล้วนะคะก็ถ้าเงาแล้วนะคะเดี๋ยวเอามาให้พี่ตรวจก่อนนะคะว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะคะถ้าผ่านนะ ถ้าผ่านก็เปลี่ยนเป็นหินละเอียดได้นะคะ หินละเอียดนะคะ หินละเอียดเราต้องใช้น้ำตลอดเวลาเหมือนกันนะคะแต่ว่าตัวนี้จะอิ่มตัวได้ง่ายกว่าหินหยาบอยู่แล้วนะคะ หินละเอียด ทุกคนถนัดขวานะคะคนที่ถนัดขวาถ้าหัน ปลายมีดนะคมมีดออกไปด้านนอกให้ขนานกับ หินนะคะ ให้ขนานกับหินขึ้นลงขึ้นลงเหมือนกันนะคะ พอด้านนี้เสร็จปั๊บให้กลับด้านนะคะเอาคมมีดเข้ามาข้างในนะคะคมมีดเข้ามาข้างในคนที่ถนัดขวานะคะ ให้ตั้งมีดทำมุม10 องศา นะคะ ยกขึ้นนิดหน่อยนะคะให้หน้ามีดขนาน กับหินนะคะแล้วก็ขึ้นลงขึ้นลง นะคะ วิธีการนี้เป็นวิธีการตั้งคมนะสำหรับ นักขยายพันธุ์นะคะจะคมหรือไม่คมอยู่ที่ขบวนการนี้นะคะสังเกตนะสังเกตอย่ายกจนมากเกินไปนะคะถ้ายกสูงเกินไป มีดเสียคมคมล้มได้นะสังเกตมีเสียงเยอะนะมีเสียงดังนะคะ ให้ยกแค่ขนาดนิดนึงแล้วขึ้นลงขึ้นลง รับจนกว่า เราที่สามารถที่จะ ตัดขนที่แขนได้นะคะหรือไม่ก็ มาเสียบที่ผม นะคะ เสียบที่ผมนะคะถ้ามีดติดนะคะติดที่ผมแสดงว่าคมมีดเราคมนะคะให้ลองกันทุกคนนะจะได้รู้วิธีการเช็คนะคะไม่ใช่ไป เสียบที่ผมเพื่อนนะคะเสียบที่ผมเรานะคะเราจะรู้สึกเองนะคะ เสียบไม่ได้ว่าให้มันขาดไปเลยนะคะแค่ ให้มันติดนะคะนี่เป็นวิธีการเช็ค ความคมของมีดนะคะ ถ้าทีนี้นะจะให้ทำทุกคนนะคะใน มีดตัวนี้ทุกคนต้องมีนะคะหลังจากนั้นนะคะถ้าคมแล้วนะคะเพื่อป้องกันอันตรายนะคะ ให้ใช้ผ้า พันนะคะ ให้ใช้ผ้าพันไว้พันเพื่ออะไรหนึ่ง มีดจะได้ไม่บาดเราไม่บาดเพื่อนนะคะเป็นการป้องกันอันตรายนะคะและที่สำคัญไม่ไปโดน สิ่งของอื่นๆทำให้มีดเราเสียคมนะคะ โอเคในเรื่องของ รับมีดเนี่ยการเตรียมอุปกรณ์หัวใจหลักของนักขยายพันธุ์เลยนะคะ อีกอันนึงนะคะอุปกรณ์ สำหรับการขยายพันธุ์ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือกรรไกรนะคะ กรรไกรนี่เป็นกรรไกรตัดกิ่งนะคะ กรรไกรตัดกิ่งจะมีลักษณะ ดีก็คือไม่ต้องลับคมหรือ เราใช้เท่าไหร่มันก็ยังมีคมอยู่นะคะคือค่อนข้างที่จะ เป็นเหล็กที่ดีนะคะกรรไกรตัดกิ่งบางประเภทนะคะตัด 2-3 ทีก็ไม่สามารถตัดเข้าได้แล้วนะคะเพราะว่ากิ่งพันธุ์ที่เราใช้ตัดนะคะส่วนใหญ่จะมีขนาดใหญ่นะคะเราเลยต้องใช้กรรไกรที่ดีกรรไกรนี้นะคะเหล็กนำเข้ามาจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะอย่างที่บอกนะคะราคา 1,500 บาทต่ออันนะระวังหายนะ กรรไกรสังเกตนะคะบางทีเรานำกรรไกรไปตัดนะคะมันจะมี สนิมมียางติดมาด้วยนะคะให้เราทำความสะอาดโดยใช้กระดาษทรายนะคะ ฉีกกระดาษทราย เล็กๆนะคะ แล้วก็ขัดจนกรรไกรสะอาดนะคะแล้วก็ไม่มีสนิมติดนะคะวันนี้คือวิธีการดูแลรักษากรรไกรนะคะ อีกอันนึงนะคะผ้าพัน นี้ก็สำคัญนะคะผ้าพันเนี่ย ลักษณะของผ้าพันเนี่ยเวลาที่เราดึงนะคะ จะยืดนะคะยืดแล้วก็ติดแนบสนิทกับ ส่วนของกิ่งพันธุ์นะคะผ้าพันนี้นะคะถ้าไปซื้อตามร้านทั่วไปอยู่ที่ราคา25 บาท นะคะ1ม้วน25 บาทแต่นะคะแต่ เกษตรกรส่วนใหญ่นะคะต้องใช้ผ้าพันจำนวนมากนะคะแล้วก็ ราคาแพงนะคะดังนั้นเราเลยต้องใช้ผ้าม้วนพลาสติกนะคะ ที่ขนาดความหนาประมาณ 0.05 มิลลิเมตรนะคะ 0.05 ความหนานี่คือขนาด 0.05 มิลลิเมตรเพราะเวลาที่เราดึงเนี่ยมันจะไม่ขาดทันทีนะคะเป็นขนาดที่พอดีนะคะวิธีการก็คือ เราจะใช้วิธีการเลื่อยผ้าพันนะคะ เดี๋ยวจะให้ทำทุกคนนะคะเลื่อยผ้าพันก็คือนะคะเดี๋ยวเราจะให้ ใช้เลื่อยนะคะ เลื่อยจนได้ผ้าพันขนาดนี้นะคะ1ม้วนเนี่ยราคา450 บาทนะคะจาก ถ้าเราเลื่อยนี้ได้ประมาณ30ม้วนนะคะ ก็ตกราคาเท่าไหร่10 กว่าบาทนะคะถ้าไปซื้ออยู่มันประมาณอยู่ที่25 บาทนะคะตัวนี้เป็นการลดต้นทุนของเกษตรกรได้อย่างดีเลยนะคะแต่เราต้องใช้แรงนิดนึงในการเลื่อยนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนทำด้วยนะคะเพราะว่า จะได้ฝึกเลื่อยผ้าพันการเลื่อยผ้าพันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะแต่ก็ไม่ยากจนเกินไปนะคะทุกคนทำได้นะคะเดี๋ยวจะให้ณพุทธสอนในเรื่องของการเลื่อยผ้าพันนะคะ การเลื่อยผ้าพันเนี่ย พยายามกดให้แน่นๆนะคะเวลาที่จับแกนของผ้าพันเนี่ยกดให้แน่นๆแล้วก็เลื่อยโดยที่เราต้องทำ mark ก่อน mark รอบๆผ้าพันก่อนนะคะเพื่อให้รู้ว่าเราจะใช้ขนาดเท่าไหร่นะคะขนาดก็เท่านี้กำลังพอดีนะคะ เดี๋ยวให้ณพุทธสอนเรื่อง เลื่อยผ้าพันนะคะแต่ว่าตอนนี้ให้เราแบ่งเป็น2กลุ่มก่อนนะคะกลุ่มหนึ่ง รับมีดนะคะอีกกลุ่มหนึ่งเลื่อยผ้าพันนะคะโอเคค่ะ